คนนี้สำคัญมากคุณผู้ชมค่ะคุยเสร็จเรียบร้อยคุณจะรู้เลยว่าคุณจะไปในทิศทางไหนมั่งคั่งร่ำรวยสุขภาพดีความรักรุ่งเรือง
ท่านผู้ชมทางบ้านคงมีคำถามเยอะแยะมากมายทำไมเมื่อไหร่จะสมหวังสักทีนะทำไมถึงจะแบบอยู่คนเดียวต่อไปแล้วจะใช้ชีวิตกันอย่างไรวันนี้เรียกว่าเป็นคนหนึ่งที่เปลี่ยนชีวิตคนอื่นมาหลายๆครั้งดร.ไก่มัทนาปวีสารคุณมนตรี
ไว้ครับเป็นคนเก่งมากๆเลยครับมีความรู้พูดจาดีน่าฟังน่าลุ่มหลงมีเสน่ห์น่าหลงไหลไปหมดเลยครับ
เก่งมากอะค่ะ
เป็นคนจิตใจดีค่ะ
แล้วก็มีเมตตา
ไม่หยิ่งไม่ถือตัวค่ะ
เป็นที่ให้โอกาสคนที่อยากเรียนด้านด้านนี้นะฮะศึกษาทางด้านนี้
ช่วยให้คนได้หลุดพ้น
เรามองเห็นปุ๊บเรามีความเชื่อมั่นในตัวเขาหรือว่าเขาต้องพาเราไปในทางที่ดีได้
มั่นใจว่าดร.ไก่เลือกสิ่งที่ดีที่จะมอบให้พวกเราทุกคนอยู่แล้ว
ดร.ไก่เป็นเป็นคนน่ารักค่ะเป็นคนตลกรู้สึกว่าอยู่ด้วยแล้วอบอุ่น
น่ารักแล้วก็เป็นกันเองอะค่ะทำประโยชน์กับสังคมหลายๆอย่าง
ใจเราที่มันทุกข์มานานมันทำให้เราโล่ง คือเราได้สามารถได้ปลดปล่อยสิ่งที่เราอยากทำสิ่งที่เราอยากพูดเราไม่ได้พูดตรงนี้ที่ถือว่าทำตรงนี้ยอดเยี่ยมค่ะ
สนุกให้ความรู้ด้วยครับ
ดีมากเลยค่ะที่ดร.ไก่จัดครั้งนี้เนี่ยทำให้หลายๆคนเนี่ยจะได้มีพลังในการที่จะดำเนินชีวิตแล้วก็ต่อสู้ให้ประสบผลสำเร็จในชีวิตต่อไปค่ะ
ถามว่าคลาสนี้ดีไหมคือว่าคือจริงๆก็มันก็เหมาะกับคนไทย คนไทยเครียดเยอะ
การเปลี่ยนเบอร์มือถือ กับเทคนิค เอ็น แอล พี เกี่ยวข้องอะไรกัน คุณไก่ บินข้ามน้ำข้ามทะเลไปที่อังกฤษและอเมริกาเพื่อที่จะเรียนเรื่องของจิตใต้สำนึกให้เป็นผู้เชี่ยวชาญ หลายๆคนอยากจะประสบความสำเร็จ หลายๆคนอยากที่จะมีชีวิตมั่งคั่งและเป็นที่รัก แต่จิตใต้สำนึกของเราที่อยู่กับเรามาตั้งแต่เด็ก มีบ่อกำเนิดบางอย่างที่เป็นปมแล้วเราไม่เข้าใจ เหมือนเวลาที่คุณจะเปลี่ยนเบอร์มือถือคุณต้องถามตัวคุณเองว่าจุดประสงค์ของคุณคืออะไร ถ้าจุดประสงค์ของคุณคือการลากของที่มีน้ำหนักพันตันแล้วคุณไก่ไปใช้เบอร์เล็กๆเหมือนรถกระบะ รถกระบะจะไปลากของพันตันทำไม่ได้ฉะนั้นถ้าคุณเปลี่ยนเบอร์ไม่เป็นสิ่งที่คุณคาดหวังจะไม่สำเร็จผล บางช่วงคุณไก่ใช้เสน่ห์ที่วาจาเป็นทรัพย์อย่างเช่นสองหกพอช่วงนี้ต้องเกิดการดิวธุรกิจที่จะต้องเซ็นสัญญา บางช่วงใช้เบอร์นี้นานเกินไปจะมีความรู้สึกว่าคนที่เข้ามาดิวธุรกิจกับเราหรือคนรอบตัวเราไม่ได้หวังเพียงแค่งานเขาหวังอย่างอื่นที่เป็นเรื่องของ หญิงหญิงชายชายด้วยฉะนั้นการเปลี่ยนเบอร์มือถือของคุณไก่ทุกครั้งมักจะมีเรื่องบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นเสมอ ให้กำลังเขามากที่สุดเท่าที่เราจะให้เขาได้
อธิบายทุกสิ่งทุกอย่างให้ให้เราเห็นถึงภาพต่างๆที่แบบเราสามารถจะตามในเรื่องราวไปได้
รู้สึกว่าดีค่ะได้ปลดปล่อยอะไรเยอะๆได้เยอะค่ะวันนี้มากับลูกชายก็อยากให้ลูกชายมาเจอประสบการณ์แบบนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้รู้จักว่าความกตัญญูความอะไร ให้เกิดประสบผลสำเร็จในชีวิตนะคะ รู้สึกยังไงอะ
ก็รู้สึกดีครับที่
รู้สึกว่ารักพ่อแม่มากขึ้นได้รู้ว่าแม่รักลูกยังไง
อาๆ ประมาณนั้นประมาณนั้น
ใช่ไหม
มันก็รู้รู้สึกว่า มันเบาอะค่ะ ความคิดเรามันเบา แล้วพอพอโล่งใช่ค่ะ แล้วลืมตาขึ้นมามันรู้สึกเหมือนเฮ้ยฉันพร้อมจะทำทุกอย่างเลยนะ
ทุกอย่างที่เราเริ่มต้นเนี่ยมันมาจากความคิดของเราค่ะ ถ้าเราคิดในแง่ดีอะค่ะ ยังไงก็ต้องดีต้องแบบว่าได้ในสิ่งที่ดีๆแน่นอนอยู่แล้วค่ะ มีความมั่นใจมากยิ่งขึ้น เพิ่มว่าเรายังไงเราก็ต้องทำได้ค่ะ
คือตัวเลขมันมีผลกับชีวิตจริงๆค่ะมันมันเปลี่ยนแปลงได้เร็วมากเลยกับชีวิตครอบครัวที่บ้านแล้วก็พี่น้องทุกคนนะคะซึ่งดรไก่แบบ เรียกว่า เสียสละอย่างที่สุดเลยอะ
ทางคลาสอะ
คุณคุณไก่จะมีแฟนคลับเยอะพี่หนูแหม่มขาแล้วก็แต่ละคนก็จะติดตามว่าเมื่อไหร่ที่ดรไก่เปิดคลาสสอนเรื่องของศาสตร์เกี่ยวกับตัวเลขคนก็จะสมัครกันเยอะมาก
ค่ะ คิดสตังค์คนละเท่าไหร่
ฟรีหมดทุกอย่าง
เยอะมากเลยค่าอาหารค่า coffee break ค่าหนังสือ
ใช่
คืออย่างนี้ค่ะตอนที่คุณไก่ได้วิชาตัวเลขมาเนี่ยคุณไก่ได้เป็นกิฟต์มาจากในฝันแล้วในฝันที่เราได้เรารับปากไว้เนี่ยเราบอกว่าเรารับปากว่าช่วยหนึ่งคนแผ่นดินสูงขึ้น
อืม
ฉะนั้นถ้าเราเอาวิชานี้มาถ่ายทอดออกไปแล้วเราเก็บเงิน มันก็ไม่ได้ช่วยเขา
อืม
ฉะนั้นถ้าจะให้ช่วยเขาเราก็ต้องถ่ายทอดออกไปโดยที่ให้เขาได้รับความรู้โดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่าย